ดูเหมือนว่าเจ้าอยากจะให้ข้าเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ของเจ้าสินะ ได้ ข้าจะเรียนรู้ทักษะศิลปะการต่อสู้ของเจ้า ไทซั่งปานซื่อฝาง นี่พ่อหนุ่ม เจ้าเห็นไหม นี่คือทักษะการต่อสู้สูงสุดในนิกายของข้า พลังของดาบแต่ละเล่มจะเป็นตัวแทนของจักรวาล ทักษะนี้แค่ก้าวก้าวเดียวก็สามารถฆ่าคนได้แล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ตกใจที่พระเอกสามารถเลียนแบบทักษะของนางได้ในทันที เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอพูดว่าทีละก้าวอะไรนะ ฮะ บ้าน่า ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ พระเอกก็ได้โชว์ทักษะที่เพิ่งก๊อปปี้มา เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเป็นมนุษย์ และข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับอัจฉริยะเช่นนี้มาก่อนในโลกอมตะ หลังจากนั้นโลลิคนนี้ก็ได้เอาดาบยักษ์ของนางออกมา เฮ้อ เจ้าเปียก ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ ในขณะที่นางกำลังจะลงมือ ก็ได้มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ต้องวางมือ ฮะ บัดซบ ทำไมถึงสังเกตเห็นลมหายใจของฟีนิกซ์ในเวลานี้ เฮ้ย เจ้าอย่าคิดหนีล่ะ หากเจ้าคิดว่าตัวเองมีความสามารถ รอข้าอยู่ที่นี่ เดี๋ยวข้าจะกลับมาต่อสู้กับเจ้าอีกครั้ง ฮะ บ้านป้าเจ้าสิ จะให้ข้ารอ แล้วเจ้าจะไปไหน เดี๋ยวก่อน เจ้ายังไม่ตอบข้าเลยนะ ว่าเจ้าจะไปไหน เฮ้อ มันจบแล้ว มันจบแล้ว แล้วข้าจะใส่ทักษะนี้กับใครล่ะ บักปอบ อย่ามองมาทางนี้สิ ข้อยบ่ฮู้เรื่อง เอ๊ะ พวกเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ ช่วยด้วย ที่นี่มีฆาตกรรม ลงเอาเทียน วิ่งเร็ว หนีพวกเรา
ติ้ง ภารกิจทำให้คนในเมืองรู้จักการมีตัวตนเสร็จสิ้น ยินดีกับนายท่านด้วย
ยินดีด้วยอะไรฟะ ข้าไม่ต้องการให้คนในเมืองรู้จักข้าในสภาพเช่นนี้ เจ้าระบบช่วยหาวิธีแก้ไขเร่งด่วน
สักพักเหตุการณ์ก็ได้สงบลง
เนื่องจากไม่มีใครมาประลองในครั้งต่อไป ข้าถึงให้ทีมเทียนซานซานและคนอื่นๆ ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ ทุกคนจงแสดงความยินดีให้กับพวกเขาด้วย เอ๊ะ ผลลัพธ์นี่คาดไม่ถึงเลยจริงๆ ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย ตราบใดที่ทีมของพวกเรายังมีเขาอยู่ อะไรจะเกิดมันก็เกิดแหละ นี่เจ้าเป็นอะไรหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่มีความสุขเลยเอานะ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าสามารถมีสง่าผ่าเผยในโลกการฝึกฝน เดิมทีข้ามีเพียงรูปลักษณ์ที่หล่อเหลา แต่ไร้ความสามารถ ไม่ต้องสนใจผู้มีพระคุณของข้า ข้าจะจัดการ และอธิบายให้ชาวบ้านพวกนั้นเข้าใจเอง ขอบคุณเจ้ามาก อย่างไรก็ตาม ผู้มีพระคุณของข้า คืนนี้จะมีงานเลี้ยงในวัง เพื่อแสดงความยินดีกับข้า ข้าสงสัยว่าผู้มีพระคุณจะมีเวลาไปไหม งานเลี้ยงงั้นเหรอ
ติ้ง นับเวลาถอยหลังเทเลพอร์ต เหลือเวลา
เวลาตามตัวเลขข้างเทิงเลยนะครับ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่มีเวลาไปกับพวกเขาแล้ว ข้าต้องขอโทษด้วย ดูเหมือนว่าข้าจะไปที่นั่นไม่ได้ แต่ว่าข้าจะส่งของขวัญให้กับเจ้า ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ดูเหมือนว่าข้าจะไม่สามารถอยู่ต่อกับพวกเจ้าได้แล้ว ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะยกโทษให้ข้านะ ในเมื่อพี่หลงพูดอย่างนั้นแล้ว พวกเราจะโทษพี่หลงได้อย่างไรกัน พวกเราหวังว่าพี่หลงจะดูแลตัวเองดีๆ นะ นี่จะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เสียใจ ตัดภาพมาที่กระท่อมของพระเอก นี่เจ้ากลับมาแล้วเหรอ แน่นอน เจ้ายอมรับน้องชายคนเล็กของเจ้าแล้วหรือ ไม่ ยังไม่อนุญาตให้ข้าใช้